สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคู่นี้เป็นคู่ของ g/j ค่ะสำหรับ g/j นะคะ ลักษณะของกราฟ g/j ค่ะ High Day ก็ยังสูงกว่าเดิมนะคะ และปรากฏว่าวันนี้ค่ะ ฐานของ Day นั้นนะคะ เริ่มยกขึ้นเพราะทิศทางของ g/j นี่คือเป็น เทรนของเขาคือเป็นขึ้นนะคะ ลักษณะของกราฟคือขึ้นมาตลอดเลย และตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นลักษณะของโซนต้านนะคะ ก็มีการย่อขึ้นย่อขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นลักษณะของ sideway แล้วมีโอกาสขึ้น เนื่องจากกราฟนะคะมาเจอ area ที่เป็นแนวรับค่ะนะคะ สังเกตว่าฐานนั้นยกขึ้นเนาะในใน day ค่ะนะคะ นี่คือแนวรับ ปรากฏว่าแนวรับนี้ลงไม่ได้ แสดงว่าวันนี้มีโอกาสขึ้น เราจะต้องมองหาจุดเข้า buy ค่ะอ่าสำหรับ เอช สี่ ขอดู เอช สี่ นิดนึงค่ะ โอเค เอช สี่ รู้แล้วว่ามีโอกาสขึ้นแน่นอนนะจ๊ะ โอเค ดังนั้นนะคะสำหรับ g/j นี้วันนี้มีโอกาสขึ้นค่ะ ตรงนี้คือแนวรับค่ะนะคะ เดี๋ยวให้แนวรับ g/j นะคะ มีโอกาสขึ้นค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น time frame day เอช สี่ แล้วก็ เอช หนึ่ง นี่นี่คือจุดที่เราจะต้องหาจุดเข้านะคะ เพราะสมมติว่ามาที่โซนนี้ลักษณะของกราฟก็คือมันจะเป็นลักษณะคือฐานยกไงนะคะ มีสองจุดนะแต่ว่าจะมาถึงจุดไหนอย่างไรต้องตรงนั้นต้องให้กราฟบอกนะคะ เพราะไม่สามารถบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องดูกราฟประกอบ สมมติว่าท่านเข้าออเดอร์แล้วท่านต้องบริหารทุนเพื่อกำไรนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับ g/j นี่ไม่ยากค่ะนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมนะคะ ส่งเป็นนะคะอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับการวิเคราะห์ g/j สำหรับใครที่ชอบการเทรดคู่เงินนะคะสำหรับคู่ทองนั้นโค้ชแพมวิเคราะห์เข้ากลุ่ม วี ไอ พี เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือวางแผนการเทรดของวันนี้ค่ะ เราจะต้องดูกราฟประกอบเพื่อการตัดสินใจนะคะ นี่ค่ะคือแผนการเทรดของ g/j ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะคะ สวัสดีค่ะ